Sound Healing นะคะช่วยบำบัด2อย่างหลักก็คือ1ช่วยปรับ frequency ข้างในคลื่นสมอง
เมื่อวานเราได้เดินทางกลับไป พบกับตัวตนภายใน ผ่านทางคลื่นเสียงบำบัด session นี้ชื่อ Journey Inward with Soul and Oracle ของเพจ Kiss My Soul ที่คุณเหวินเป็น Healer พอเริ่ม session เขาก็ให้เราหยิบไพ่กันคนละใบโดยที่ไม่มอง และเราก็หยิบได้ใบนี้ หลังจากนั้นก็นอนลงเพื่อฟังคลื่นเสียงบำบัด คุณเหวินจะพาเราจินตนาการไปสู่สถานที่ต่างๆ ซึ่งแต่ละคนน่ะจะเห็นไม่เหมือนกัน รู้สึกไม่เหมือนกัน นึกถึงสิ่งของไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ส่วนตัว 1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก คุยกันเล็กน้อยหลังจากจบ session แล้วก็ลงไปทำ grounding ที่สนามหญ้าข้างบ้านตามคำแนะนำของคุณเหวิน สรุปคือเราประทับใจนะ ไม่คิดว่า